สวัสดีค่ะ นักเรียนกศนทุกท่าน วันนี้ครูสุภัตตา ศรีกงพานครูศูนย์การเรียนชุมชน กศนตำบลโพธิ์ศรีสำราญ อำเภอโนนสะอาด จังหวัดอุดรธานี จะมาสอนในวิชาสุขศึกษา พลศึกษา ทชสองหนึ่งศูนย์ศูนย์สอง ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น เรื่องการดูแลสุขภาพเบื้องต้น ตัวชี้วัด หนึ่ง อธิบายประโยชน์ของการออกกำลังกายและโทษของการขาด การขาดการออกกำลังกายได้อย่างถูกต้อง สอง อธิบายรูปแบบและวิธีการออกกำลังกายเพื่อสุขภาพได้อย่างถูกต้อง หลักการดูแลสุขภาพ การที่ชีวิตมนุษย์ดำรงอยู่ได้อย่างปกติสุข แสดงถึงความสมดุลของร่างกายและจิตใจ ที่เกิดจากพฤติกรรมที่ถูกต้องและเหมาะสมได้แก่การรับประทานอาหารที่มีคุณภาพ ได้สัดส่วนในปริมาณที่พอเหมาะ ออกกำลังกายตามสมควร ขับถ่ายได้เป็นเวลา พักผ่อนอย่างเพียงพอ อาศัยอยู่ในที่ที่มีอากาศบริสุทธิ์ และอุณหภูมิที่เหมาะสม ทำจิตใจให้เบิกบานอยู่เสมอ และพฤติกรรมอื่นๆ ขั้นตอนการดูแลสุขภาพ การดูแลสุขภาพควรเริ่มต้นจากการศึกษาธรรมชาติของร่างกาย ปฏิบัติตนให้สอดคล้องกับธรรมชาติ เป็นการส่งเสริมสุขภาพและป้องกันโรค เมื่อมีการเจ็บไข้ได้ป่วยขึ้นมา ควรวิเคราะห์หาสาเหตุให้พบและแก้ปัญหาให้ตรงจุดโดยไม่ต้องใช้ยา เมื่อจำเป็นต้องใช้ยาให้ระลึกเสมอว่ายาทุกชนิดมีอันตรายหากใช้พร่ำเพรื่อแม้แต่วิตามินต่างๆ ให้ใช้เฉพาะครั้งที่มีภาวะวิกฤตเท่านั้น และควรเลือกใช้สมุนไพรที่อยู่ใกล้ๆตัวได้แก่สมุนไพรในครัวเรือนก่อน เนื่องจากเป็นของธรรมชาติซึ่งมีความปลอดภัย และอาจไม่ต้องซื้อหาเป็นการประหยัดด้วย หากไม่มีสมุนไพรจึงเลือกใช้ยาสำเร็จรูป ซึ่งจะกล่าวโดยละเอียดต่อไป การสร้างเสริมภูมิคุ้มกันโรค การดูแลสุขภาพให้ร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์รวมถึงด้านจิตใจด้วยจะเป็นการป้องกัน ไม่ให้เกิดโรคภัยไข้เจ็บ เป็นการสร้างเสริมภูมิคุ้มกันโรคโดยธรรมชาติ ภาวะปัจจุบันสิ่งแวดล้อมเปลี่ยนแปลงไปมาก มนุษย์มีโอกาสเกิดโรคภัยไข้เจ็บได้ง่ายและมากขึ้น มนุษย์จึงคิดค้นประดิษฐ์นวัตกรรมทางการแพทย์สามารถป้องกันโรคบางชนิดขึ้น ซึ่งส่วนใหญ่จะเป็นโรคที่เกิดจากเชื้อไวรัส เป็นเชื้อโรคที่ขจัดและทำลายได้ยาก จะใช้ยารักษาโรคเมื่อเข้าสู่ร่างกายแล้ว มนุษย์จึงต้องป้องกันโรคที่เกิดจากไวรัส โดยการสร้างเสริมภูมิคุ้มกันโรคด้วยวิธีใช้วัคซีน โรคที่สามารถป้องกันได้โดยวัคซีนได้แก่โรคโปลิโอ โรคหัด โรคหัดเยอรมัน โรคคางทูม หรือไวรัสตับอักเสบ โรคพิษสุนัขบ้า เป็นต้น วิธีดูแลตัวเองให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง หนึ่ง ออกกำลังกายเป็นประจำสม่ำเสมออย่างน้อยวันละ สามสิบ นาที แต่หากไม่มีเวลาอย่างน้อยก็ควรออกกำลังกายให้ได้อย่างน้อยสัปดาห์ละครั้ง สอง กินอาหารที่มีประโยชน์ การกินอาหารที่มีประโยชน์ต่อสุขภาพ ช่วยเพิ่มพลังงานและเสริมสร้างร่างกายที่แข็งแรง แต่หากไม่มีเวลาวางแผนหรือจัดเมนูอาหารให้ตัวเองจริงๆ อย่างน้อยก็ควรกินผักผลไม้ให้มากๆ ดื่มน้ำให้เยอะๆ สาม การดูแลตัวเองตั้งแต่หัวจรดเท้า ไม่เพียงแต่จะดูแลสุขภาพในให้แข็งแรงสมบูรณ์แล้ว เรื่องของสุขภาพภายนอกก็เป็นสิ่งที่ควรดูแล เช่น ผิวพรรณ เส้นผม เล็บมือ เล็บเท้า เราควรหมั่นดูแลให้มีสุขภาพดี สี่ พักผ่อนให้เพียงพอ การพักผ่อนอย่างเพียงพอช่วยให้ร่างกายรู้สึกสดชื่น กระปรี้กระเปร่า ไม่รู้สึกอ่อนเพลียมากเกินไป ทางที่ดีควรนอนหลับให้ได้วันละ เจ็ดถึงเก้า ชั่วโมง ห้า หมั่นตรวจสุขภาพร่างกายของตัวเอง เพราะสุขภาพร่างกายของตัวเองนั้นสำคัญเสมอ เราจึงต้องหมั่นดูแลรักษาสุขภาพ พร้อมกับหมั่นไปพบแพทย์เพื่อตรวจสุขภาพอยู่เป็นประจำ วิธีการดูแลตัวเองให้มีจิตใจสงบและเข้มแข็ง หนึ่ง ฝึกจัดการกับความเครียด ทำสมาธิ ลองนั่งเงียบๆ ทำสมาธิประมาณ ห้าถึงสามสิบ นาที โดยเริ่มจากการหายใจเข้าออกลึกๆ จินตนาการนึกถึงสิ่งที่เงียบสงบและผ่อนคลาย สอง ใช้เวลาอยู่ร่วมกับคนที่ดี หากอยากให้ตัวเองมีความสุขควรพาตัวเองไปอยู่ในสิ่งแวดล้อมที่ดี สาม แบ่งเวลาให้ตัวเองได้พักผ่อน หาเวลาให้ตัวเองได้พักผ่อนหย่อนใจจากเรื่องเครียดๆ ไม่ว่าจะออกไปพบปะเพื่อนฝูงหรือทำกิจกรรมที่ทำให้ตัวเองมีความสุข สี่ ควรหมั่นให้กำลังใจและสร้างความเชื่อมั่นให้ตัวเองอยู่เสมอ โดยใช้คำพูดในด้านบวก มีพลังและทำให้คุณฮึดสู้ได้ง่ายๆ เช่นคำว่า เราทำได้ เราจะทำให้ดีที่สุด ห้า ขอคำปรึกษาจากผู้ที่มีประสบการณ์ หากคุณรู้สึกเครียด กังวลหรือหาทางแก้ไขปัญหาไม่เจอ จงอย่ากลัวที่จะขอความช่วยเหลือหรือขอคำปรึกษาจากใครสักคนที่ไว้ใจได้และพร้อมรับฟังความรู้สึกของเรา สำหรับวันนี้ก็พบกันเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ